สวัสดีค่ะ เจอกับไร่วันชัยนะคะ วันนี้พามาดูเครื่องคีบของ NASA นะคะ ดูมือคีบนะคะ วันนี้เราตัดพันธุ์อ้อยไปปลูกนะคะ พันธุ์อ้อยที่ตัดคือพันธุ์อ้อยรุ่งเรืองนะคะ เครื่องคีบของ NASA นี้ใช้ดีนะคะ สะดวกใช้คล่องแคล่วนะคะ มือกำได้ กำใหญ่มากนะคะ แล้วก็ คีบได้สูงมากเลยนะคะ ยกสูงได้สูงมากเลยนะคะ เราไม่ได้ตัดเข้าโรงงานนะคะ วันนี้เราตัดไปปลูกนะคะ จึงมีใบอ้อยบ้างก็ คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ นะคะ ใช้ได้งานได้ง่ายได้คล่องแคล่วนะคะ เราใช้นี่คือปีที่2แล้วนะคะ ใช้เครื่องคีบตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกับไร่วันชัยใหม่นะคะ แล้วก็เครื่องคีบของ NASA นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ